มาค่ะ วันนี้มาเปิดร้านยำมินิมอลไปกับครัวบันนี่ค่ะ วันนี้มีสูตรน้ำยำสีสวยๆรสจัดจ้านมาฝากทุกคนด้วยค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาเตรียมของอะไรที่ต้องแช่ก็แช่นะคะ อันนี้คือเราก็เอากุ้ง เอาปลาหมึก เอาเล็บมือนางนะคะมาล้างดับคาวค่ะ ล้างด้วยแป้งมันน้ำส้มสายชูแล้วก็เกลือนะคะ เคล้าแล้วก็ไปล้างให้สะอาดเลยค่ะ หั่นผักเตรียมไว้เลยค่ะ แบบนี้เลยสดๆใหม่ๆ อันนี้น้ำยำตวงง่ายๆด้วยทัพพีนะคะ เราจะใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ สามทัพพีค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ หกทัพพี ที่จริงมีน้ำกระเทียมดองด้วยนะคะ สามทัพพี แต่ว่าหาไฟล์ไม่เจอไม่รู้ไปอยู่หม่องไหน แล้วก็มีน้ำปลาค่ะ หกทัพพี ก็พริกนะคะ สองถึงสาม ทัพพี ถ้าเผ็ดออกเผ็ดหน่อยใส่สามนะคะ แล้วก็พริกยำค่ะ ใส่สักสองเม็ดนะคะ ลงไปปั่นค่ะ พริกแดงเม็ดใหญ่นะคะ ใส่ผงยำค่ะ สามช้อน แบบนี้ค่ะ เอาไปปั่นมาจะได้น้ำยำสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน เราก็ใส่กระเทียมดองที่เป็นหัวๆลงไปตกแต่งนิดนึง ถ้าเกิดต้องอยู่ในที่โชว์น้ำยำ ฝานมะนาวใส่ลงไปนิดนึงค่ะ อันนี้เอามายำกับยำวุ้นเส้นให้ดูนะคะ ว่าสีน้ำยำมันจะดูสวยแล้วก็แซ่บประมาณนี้เลย ต่อไปนะคะ นี้มีออเดอร์เข้ามาแล้ว ยำมาม่า หมูยอ หมูสับ กุ้งสุกนะคะ เอาแบบใส่ปลาร้า ถ้าแบบใส่ปลาร้าก็ใส่น้ำยำลงไปสักหนึ่งทัพพีก็พอค่ะ แล้วก็ใส่ผงมาม่าอะไรเงี้ยสักครึ่งซองค่ะ